นี่คือสุดยอดเมนูที่ใครหลายคนต่างยกให้เป็นหนึ่งในที่สุดของความแซ่บ วัตถุดิบสีเหลืองอ่อยหอยสุดหายากที่หาเอาได้อย่างง่ายดาย และในช่วงนี้กำลังมันอย่างคักแน่ วันนี้คุณยังคงอยู่กับรายการสำรวจโคก สารคดีระดับโคก รายการที่จะพาทุกท่านเดินทางสำรวจวิถีชีวิตเลาะโคก ทั้งผู้คนและสิ่งมีชีวิตน้อยใหญ่ และในครั้งนี้เราจะร่วมเดินทางไปกับแคโรไลน์เดนเวอร์เพื่อค้นหาปูอลาสก้านาทง วัตถุดิบล้ำค่าเมนูสแต็กสแต็ก วันนี้แคโรไลน์มาอยู่ที่ทุ่งนามน ทุ่งนาผืนเล็กขนาดใหญ่ทางตอนเหนือตะวันตกเฉียงออกของรัฐยูทาห์อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น เนื่องจากในช่วงนี้ปูอลาสก้าแห่งทุ่งนามน กำลังมันเป็นอย่างมาก แคโรไลน์จึงเดินทางมาหาจับเอาพวกมันไปทำเมนูสแต็ก เธอนำโครงไก่ไปสับเป็นตอนขนาดพอดี จากนั้นก็โรยด้วยหำคั่ว คลุกเคล้าให้เข้ากัน นำหนังยางพร้อมด้วยแท่งไม้อันน้อยๆมามัดรวมเข้ากับตอนไก่ เราจะต้องมัดไว้แบบนี้เพื่อไม่ให้ปูอลาสก้านั้น ลากโครงไก่ของเราไปสแต็กที่อื่น มัดไว้หลายๆอันแบบนี้ จากนั้นก็เอาไปเสียบล่อปูอลาสก้า ไว้ในบิ่งนา นำไปปักยายไว้เป็นจุดเป็นจุด ปักใกล้ๆคันแทเพื่อให้สามารถจับเอาได้อย่างง่ายดาย และใช้เวลาไม่นาน ปูอลาสก้านาทงก็พากันแห่ออกมาสแต็กเหยื่อของเราแล้ว โดยกลิ่นของหำคั่วนั้นจะทำหน้าที่ในการเรียกปูให้มาสแต็กเหยื่อ และเมื่อได้กลิ่นปูอลาสก้าก็จะพากันมาหยุมกินเหยื่ออยู่แบบนี้ ตามหลักแล้วเราจะต้องใช้ขี้หญ้าปกไว้ แต่เนื่องจากเราต้องถ่ายทำสารคดีจะต้องเปิดเผยไว้แบบนี้ การจับอาจจะยากสักหน่อยเพราะมันเห็นคนมันจะพากันแล่นหนีไปก่อน และเมื่อปูเริ่มเข้าสแต็กเหยื่อแล้ว เราก็เดินหาพร้อมกับคุบเอา ใส่ถุงมือจากหน่อยกันมันหนีบ บางจุดก็กินอยู่ตัวสองตัว บางจุดอาจจะมีถึงสี่ห้าตัว หรือบางจุดที่มีปูหลายอาจจะลุมสแต็กอยู่เป็นสิบเลยก็มี อย่างหาคุบเอาง่ายๆแบบนี้ บ่ทันโดนปูก็เต็มอายะ แคโรไลน์ยังคงเดินหน้าคุบเอาปูอย่างต่อเนื่อง ตรงจุดไหนที่ปูเริ่มไม่สแต็กแล้ว เธอก็ย้ายไปปักไว้บิ้งใหม่ ปูอลาสก้าแห่งโถงนามนนี้มันแซ่บ หลายคนอาจจะสงสัยว่าปูในโถงนี้มีปิงเกาะอยู่หรือเปล่า ต้องบอกเลยว่าปูอลาสก้าโถงนามนนั้นไม่เคยมีปิงมาเกาะเลย เพื่อไม่ให้ปูหนีไปก่อน เธอจึงค่อยๆมอยเข้าไป ก่อนจะฟ้าวคุบเอาอย่างรวดเร็ว เธอยังหาคุบเอาปูอลาสก้าแห่งทุ่งนามน ไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่ เธอฟาดเรียบ และหลังจากที่เดินหาคุบเอาปูอยู่สองรอบ ตอนนี้ปูก็เกินเขิงถังไปแล้ว เมื่อได้ปูพอสแต็กแล้ว เธอจึงหอบถังเปิดบ้านอาดลาด และนี่ก็คือปูอลาสก้าทั้งหมดที่แคโรไลน์ไปจับมาได้ น่าจะหลายโลอยู่ เธอจะแบ่งบางส่วนเอาไว้ดองสเต็ก จากนั้นปูทั้งหมดก็ถูกนำไปล้างก่อนจะน็อกน้ำแข็ง หลายตัวถูกนำขึ้นมาขัดสีชวีวัน ทำความสะอาดเพื่อเตรียมการเอาไปทำเมนูสเต็ก หลังจากขัดล้างเรียบร้อยก็นำมาล้างน้ำสะอาดอีกครั้งหนึ่ง เมื่อนำมาแกะออกดู มันเหลียงอ่อยหอย เป็นตอนเป็นตอนเป็นตะสแตกยิ่งนัก เนื่องจากช่วงนี้ใกล้หนาวแล้ว ปูอลาสก้าจึงกำลังมัน และเธอก็ใช้ไม้จิ้มแข้วเขี่ยเอาเฉพาะมันของปู ในส่วนนี้ เราจะเขี่ยเอาเฉพาะมัน แล้วก็จะเหลือกระดองของมันไว้บางส่วน มันปูอลาสก้าถูกเขี่ยรวมกันกองจูนพูน สีเหลืองอุยหุยเป็นตะสแตกคัก และนี่ก็คือวัตถุดิบของเราที่จะทำเมนูสเต็กกันในวันนี้ กระดองของปูถูกนำไปล้างจนสะอาด และปูส่วนนี้เราจะเตรียมไว้ทำอีกหนึ่งเมนู มันปูอลาสก้าถูกเติมไข่แดง ก่อนจะโรยด้วยเกลือเล็กน้อย คนให้มันเข้ากัน ในส่วนของการปรุงรสนี้ใครจะเติมอะไรก็แล้วแต่ชอบใส่ไปได้เลย จากนั้นก็ตักมันปูอลาสก้าใส่กลับเข้าไปในกระดองของมัน กรอกใส่เข้าไป อย่าให้เต็มครับ ใส่ไว้ให้มันพอดีแบบนี้ กระดองที่เตรียมไว้หมดไปก็ใส่ใบตองก็ได้ แบบนี้ก็แซ่บคือกัน จากนั้นก็โรยหน้าด้วยใบผักอีตู จะไม่ใส่ก็ได้ แล้วแต่ชอบ ดังไฟให้ถ่านแดงจึงคืง จากนั้นก็เบาให้มันเป็นไฟอ่อนๆ นำมันปูที่เราเตรียมไว้ ขึ้นไปย่างไฟ ย่างด้วยไฟอ่อนๆ ไม่ต้องใจร้อน ถ้าไฟแห้งเกินไปมันจะเดียดฟดออกไปจนเบิด ค่อยๆย่าง ค่อยๆค้าง เมื่อเวลาผ่านไปราวแปดชั่วโมง ในตอนนี้มันปูอลาสก้าของเราก็เริ่มเดียดฟด ส่งกลิ่นหอมทวนๆออกมาแล้ว ถ้าคุณดมหน้าจอ คุณจะเหม็นคาวขี้มือของตัวเอง เฝ้ารอมันอีกจักหน่อย และในตอนนี้ มันปูอลาสก้าของเรา ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่คือเมนู เอมันปู หรืออาจจะเรียกว่ามันปูย่าง เป็นเมนูที่หลายคนนั้นนิยมสแต็กกันเป็นอย่างมาก ส่วนใครที่ไม่สแต็กก็ขอให้อยู่ซื่อๆ เมื่อสุกแล้วก็นำคำเข้ามาจ้ำบุยลงไป พองัดออกมาคุณจะเห็นสีเหลืองอุยหุยนั้นกลิ่นหอมมันเป็นตาสแต็กจริงๆ ใครที่เคยได้สแต็กต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าแซ่บบางจังคัก ส่วนเมนูนี้นำเข้ามามาปั่นให้ละเอียด จากนั้นมันจะกลายเป็นข้าวเบียร์ นำไปคลุกเคล้าเข้ากับเครื่องเบนซิน โอ้โบแมนนำไปคลุกเคล้าเข้ากับเครื่องแกง แล้วก็นำมาเทรวมเข้ากับปูอลาสก้าที่เราแกะไว้ ทำการยั่วคลุกเคล้าให้มันเข้ากัน ก่อนจะเติมใบผักอีตูลงไป ใส่ลงไปหลายๆมันจะได้หอม ซอยหอมลงไปพร้อม แล้วก็ยั่วโคเลมันอีกครั้ง เมื่อเสร็จเรียบร้อยก็นำไปหมกใบตอง ขัดหมกดีๆด้วยไม้จิ้มแข้ว หมกให้เรียบร้อยเฮ็ดหลายๆก็ได้หลายหมก เอาไว้กินได้หลายมื้อ เหลือจะแบ่งพี่น้องไปสแต็กก็เยี่ยม หมกเสร็จแล้วก็นำขึ้นไปตั้งไฟ หนึ่งไม่นานราวแปดชั่วโมง เราก็จะได้เมนู หมกปูอลาสก้าใส่ข้าวเบียร์ นี่คือหนึ่งในเมนูที่หลายคนนั้นชื่นชอบในการสแต็กเป็นอย่างมาก ได้ข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้ำบุยลงไปมันจะสแต็กแซ่บเป็นอย่างมาก และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของรายการสำรวจโคกสารคดีระดับโคกของเราในวันนี้ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจของเราคนละสี่ห้าครั้งกันด้วย การสรรหาวัตถุดิบจากธรรมชาติมาสร้างสรรค์เป็นเมนูสแต็ก คือวิถีชีวิตของชาวชนบท หวังว่าจะไม่มีดราม่าปูดับแนว และเมื่อทุกอย่างพร้อมก็วีไปหลังบ้านให้แมวสแต็กซะ